stick to show me you care น้องไปได้ไหมคะมาแล้วมาหาเราแล้วเขามาเฝ้าเค้นเขาหรือเป็นลูกอ่ะ ไก่ด้วยนะตรแต่ตรงนี้มีเต่ายักษ์ไงมีสุกาก้าไงน่ารนะักเลยไนะงเรี้ยวอะชอบมากเลยอ่ะคิดถึงบินมากเลยถ้าวินมาวินคงบอกว่าไหปหาเป็ดดีกว,ะว,ะว,ะวะ่ากควแกวแกวแกวแค แล้วก็ไปดูนี่ตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกิ้งก่าย,ยากักกวินก็รู้จักนะชื่อสังเกตเขาอะไรนะคะอะไรนะติดอยู่ที่ปาก<ม>เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรกิ้งก่ายัยกอะ อโตอเียบเลยหน้าหาักหนอ,อ,อกก็กลับไปหาสุกตตาอีกเพราะว่าตั้งใจมากๆเลยว่ารอ,าอบนี้จะต้องมาเจอสุกตาให้ได้แล้วก็เจอจริงๆเพราะว่า รอบแรกมากับวินนี้เจอสุขาตาโอาเขากเ,เป็นเช่นไรอ่ะยังดูรอกินเรากินอา,านหารเย็นเลแม่เลยอ่ะมาซืออ้อเมื่อกี้ซื้อไป20บาทแหละเดี๋ยวรอบนี้อีก20บบาทนะโอเคไหม ก็มอีาาอีกยบาทนะเดี๋ยวแตะคืนนะโอเคดูอ่ะอืมอ่ะโอเคอ่ะอุตอลุ้นลุ้นลุ้น บีนมาสูงเช่โอ okay. เคอะไหมโอเคเอาไม่ลูก okay. Okay. Okay, โอเคโอเคครับโอเคครับอะอีกชิ้นหนึ่ง ลอไหนตัวไหนอีกโอเคตัวไหนอีก <göz> ต <imprisoned> ัวไหนยังไม่ไ <kind> ด <abonn Yellow> ้กินวาง่ะเอาตอนนี้ป่ะโอ้โหอ้งปีนขึ้นมาเลย เขายื่นที่สุดตัวเลยอะแบบสูงมากอ่ะอันนู้นอ่ะไหนมีใครอีกเอาอยู่ไหมโอเคไอชิ้นหนึ่งโอเคไอชิ้นหนึ่งค่ะเหลืออีกชิ้นหนึ่งใครจะเป็นเดวินเนอร์โอเค ให้เป็นน่าจะเป็นน้ําแข็งด้วยนะนั่ยนะโอ้หนูต้องกินน้ําแข็งเลยเหรอลูกตัวนี้อ้วนกลมปุกเลย กินแครอทเสร็จก็ดื่มน้ำอุ้ยทะเลาะก,กันหรออย่าทะเลาะก,กันสิ พี่ยักษ์เรากลับแล้วนะคุย